ก็สวัสดีพี่น้องเพื่อนเกษตรกรชาวสวนปาล์มสวนยางสวนไร่มันนะครับผมไร่ทุเรียนและพี่น้องชาวเกษตรกรทุกหมู่เหล่านะครับผมวันนี้น้าตินนะครับ มาทำการ จัดเก็บปาล์มน้ำมันนะครับตามรอบนะครับผมซึ่งที่จังหวัดศรีษะเกษอำเภอเบญจลักษ์และอำเภอเดชอุดมของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคาบเกี่ยวกันนะครับผม ต้องอธิบายก่อนนะครับปาล์มพันธุ์ของน้าตินนะครับเป็นพันธุ์เทเนร่านะครับผม D คูณ P นะครับผมมันระบุว่า ดี เอ็กซ์ พี นะครับกาน่านะฮะ ตอนที่ซื้อในสมัยนั้นเมื่อยุคสิบปีที่แล้วนะครับผมปีนี้ก็ ไร่ปาล์มก็จะเข้าสู่ปีที่สิบแล้วนะครับกับอายุและผลผลิตที่ค่อนข้างเยอะนะครับสิบเจ็ดไร่กว่าๆนะครับแปลงนี้นะครับ แปลงนี้มีขนาดสิบเจ็ดไร่กว่าๆก็จะตกโถเฉลี่ยในช่วงโซนหน้าแล้งนี่ประมาณ สามถึงสี่ ตันนะครับต่อรอบนะฮะ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนที่ให้ผลผลิตดีๆนี่ก็จะอยู่ราวๆราวๆ หกถึงเจ็ด ตันนะครับสูงสุดไม่เคยถึงแปดตันสักทีนะครับผม <laughs> ต้องรอดูปีนี้ว่าจะมีสถิติใหม่ไหมนะฮะสำหรับปาล์มที่อายุแปดปีนะครับอันนี้ก็อาจารย์มินนะครับอาจารย์มินสวัสดีแฟนคลับหน่อยครับผม ทีมงานคนเหล็กนะครับสุดหล่อแห่งแปลงนะครับผมอาจารย์มิน วันนี้ก็มากับลุงต้าและอาจารย์มินนะครับผม เพิ่งเริ่มที่หัวไร่นะครับผมอยู่โซนหัวไร่นะครับยังไม่ได้ลงสู่ท้ายไร่นะครับกับเช้า วันที่ สามนะฮะวันนี้เป็นวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก็บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าลมค่อนข้างดีเลยนะครับอากาศก็หนาว นะฮะแต่กลางวันก็จะค่อนข้างมีอากาศที่ร้อนนิดนึงนะครับผมแต่หลังจาก สามสี่ โมงเย็นนี่บอกตรงนะครับหนาวจริงๆนะฮะช่วงนี้ยังหนาวอยู่นะครับ ต้นปีมาเป็นระลอกใหม่นะครับที่ให้อากาศหนาวนะครับผมอ่ะ ดูกันนะครับผมกำลังทยอยจัดเก็บกันนะครับ เดี๋ยวมาบอกกันนะครับว่าราคาปาล์มไปไหวไหมซึ่งรอบที่แล้วน้าตินได้สี่บาทยี่สิบสตางค์นะฮะรอบนี้จะถึงสี่บาทไหมแล้วมาลุ้นกันครับตามนี้ก่อนนะครับ